นายอำเภอเขามา ผู้ใหญ่เขาโทรมาประสานว่าซั่น
จังไดน้อนี่ว่าเพิ่นผัดบ่อยู่กันเนาะมันจังไดน้อนี่บัดที่นี่ว่า แสงมันมานะ มันบ่แม่นแสงดอกคือแม่นแสงจังไดน้อนี่น้อบัดที่นี่ว่าคือจังมันเป็นสีแดงๆจักพักบ้านเจ้าวืบไฟขึ้นวืบวืบ
เออ ก็คนไปอยู่หันหลายเด้
ข้อยก็ฟ้าวมาจุไฟฮะ
คนเขาไปหันหลายอยู่ก็เลยก่อไฟอะไรอยู่
บ่ อ๋อ ว่า แม่ผู้ใหญ่อ๋อบ่น่ะ
รถไอ้ไป วิทยาศาสตร์
บ้านเก่าบ้านแก่คนบ่เนาะ ที่ขุดเสียนี่ไว้ปลูกไว้
เนี่ยกินบางที่
มันจังเป็นจังซี่นะ มันเป็นแสงอันนั้นน่ะ เนี่ยแสงมันขึ้นช่วงนี้ละขึ้นอีกแล้วเครื่องบินคันนี้ขึ้นอีกแล้วว่าสันดอก ไฟมาจากที่แรกกัน ป้าก็เลยรีบมาก่อไฟขึ้นรับใส่กับอันนั้นนำขึ้นนี่นะ พักปุ่นกับไฟขึ้นข้างนี้ของป้าก็ขึ้นอยู่จังสีลาเมื่อคืนนี่ ว่าเห็นอันนี้แล้ว บ่แม่นเพิ่นมากันอีกแล้วบ่ว่า แสงไฟวาบวาบอยู่จังซั่นน่ะ
ป้าเห็นขึ้นอยู่ระยะใดป้า
ระยะนี่แหละ
อยู่อยู่สูงบ่
เนี่ย ปลายไม้นี่แหละ
อ๋อ
นั่นละปลายไม้ละมันขึ้นน่ะอันนั้นคนก็มาหลายอยู่ได้ล่ะ แสงมันขึ้นอยู่เนี่ยคือแสงเครื่องบินนี่ล่ะมันสิเป็นสีแบบคือตะเวนสิตกดินจังซั่นละ มันเป็นนั่นน่ะมันเป็นสี คล้ายๆตะเวนสิตกดินจังซั่นนะ
เมื่อคืนเขาก็มีคนเห็นอยู่แม่นบ่
นี่แหละมันมานี่แหละแสงอ่ะนะ
สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่ง เป็นความเชื่อชาวบ้าน เราก็ที่จะไม่ให้ชาวบ้านเกิดความตื่นกลัวอะไรก็ท่านไปฝากผู้ใหญ่บ้านได้ เฝ้าระวังติดตามให้เพื่อให้กำลังใจว่า มันทุกเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นอะไรนะครับ นั้นก็ ทางอำเภอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ จะได้ส่งอส.ส่งเจ้าที่มา แต่ผมก็คงต้องหาเวลามาพิสูจน์ด้วยตัวเอง ด้วยนะครับ ว่า มันคืออะไรชาวบ้านจะได้สบายใจนะครับว่า สิ่งที่เห็นนั้นมันเป็นเรื่อง ไสยศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์
เจ้าหน้าที่เขาสำรวจว่าพวกขายอยู่ขายยาทำนองนี้เป็นไปตรวจว่า จับ ที่ว่าคนขายยา
คือหมายถึงว่าเอา
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าโดนบินเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาพูดกันอย่างนั้นพวกนี่พวกขายยานะ
ไฟโดนหรือเปล่า โดนก็ไม่ใช่นะไม่ได้นะ
แต่วันนั้นผมมา
ถาม
โดนถ้าโดนนะที่ผมใช้มันจะปิ๊บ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 ต้นไม้นั่งอะไรมา ผมเจอนะ ยังมันยังถ้ามองเนี่ยมันจะเหลือยอดไม้ยอดไม้ ไฟที่แดง ข้างปั้นเนี่ย แดงเขาก็จะแตก คือมันเข้ากล้องอ่ะจะแตกแล้วก็จะสายไปเป็นมีแสงเยอะขึ้นมันเนี่ยมันจะรวมได้หมดเลย
ทีนี้ยังเกิด
เมีย
โทรหา
เจอตาเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม
คงก่อนที่นายจะเลี้ยวลงมา วันนั้นผมน้ำแห้งเร็วเลยผู้ใหญ่ ประมาณอาทิตย์กว่าๆผ่านมาเนี่ย
เห็นขึ้นทางไหน
นี่อยู่คันนาคันที่มีต้นไม้ต้นหนึ่ง
ลอยเลย
มันไม่ใช่ลอย ผมนึกว่าไอ้แก่เลื่อย ไอ้แก่ไฟมันออกเขียวๆหน่อย ว่าเฮ้ย ได้ปลาเยอะบ่เรียกไอ้แก่ก็ไม่พูดเรียกไอ้ตายก็ไม่พูดเรียกคนหนึ่งชื่อคนหนึ่งเป็น4-5 ครั้งไม่มีใครพูดเลยอยู่ตรงคันนาห่างจากถนนนี่ประมาณ10 วาได้ ผมก็ฉายไฟเลยเฮ้ยได้เยอะบ่พูดมึงอย่าไปบ้านกูเลยกูเลยว่าอย่างนี้นะ เมื่ออาทิตย์กว่าๆนี่
อ๋อบ่อยเดือน
ทีนี้ผมก็ขี่รถมามองไปยังไฟยังไม่ลุกไปไหนเลยยังว่าแยก
โซนเนี่ยมันมีคนเที่ยวบัก
ข้างกูเคยเห็นอยู่สองเดือนจากนั้นผมมา
เออ
เคยเห็นอยู่
นี่ไอ้ที่ว่ามันลอยๆเนี่ย
แล้วยัง
จะขา
เวลามันลอยเนี่ยผมเห็น
พ่อใหญ่อายุเท่าไหร่แล้ว66ครับ 66เข้ากันเลยเนี่ย
นานแล้วครับเขาปลูกไปนั่นปลูกไผ่หวาน ผู้ใหญ่เขาผู้ใหญ่ชอบใจเอาไผ่หวานมาลง
ว่าแล้ว